พอดีมีวาระเข้ามาใหม่ พระแม่ธรณีค่ะ มีท่านใดสนใจสิเป็นเจ้าภาพ
ถ้าลองว่าได้แม่ธรณีมาก็คือหลวงปู่
หาเต่าสายบุญซอยกันเด้อพี่น้อง
ถ้าลองว่าอย่างมาเนี่ยคือได้อยู่ดอกพระธาตุแม่ธรณี สามารถที่ดลบันดาลให้น้ำคือแค่เพิ่นบีบมวยผมก็เพิ่นมีน้ำไหลมั่นช่วยเหลือตอนที่ว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้บำเพ็ญอยู่หั่นหรือว่ามีคุณต่อศาสนาอยู่สำหรับแม่ธรณีลองว่าผู้ใดได้เฮ็ดได้ทำขึ้นมาได้สร้างขึ้นมาเนี่ยถือว่าที่ชนะมารคือกัน
เวลาเราเข้ามาในบริเวณของวัดป่าหนองแคมเนี่ยค่ะเราก็อย่าลืม ที่ขาดบ่ได้เลยเราก็ต้องมาไหว้พระประธานก่อนนะคะพี่น้องก่อนเราสิไปชม ไปเยี่ยมชมจุดต่างๆค่ะ ถวายสังฆทานก่อนแม่นบ่คะ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ทิพา
นิพพา
นาปัจโยโหตุ
นะปตโยโหตุ
อ้าว
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกันกับ KalasiInter ค่ะพี่น้องมื้อนี้ติ๊กมาเข้ามาในวัดป่าหนองแคมค่ะพี่น้อง ติ๊กมาพาลูกพาหลาน พาน้องพาพี่พาน้องเนี่ยค่ะ มาถวายเพลหลวงปู่ค่ะ พอดีหลานอยู่บ้านเพิ่นสิไปเมืองนอกค่ะ เพิ่นเลยสิมาถวายสังฆทานปู่แล้วก็มากราบปู่ค่ะ ระหว่างนั้นน่ะติ๊กก็สิพาพี่พาน้องค่ะ เข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในวัดป่าหนองแคมหม่องนี้นะคะ เดี๋ยวติ๊กสิพาเข้าไปกราบสักการะพระประธานก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปนำกันเลยเนาะไปค่ะ พระประธานอยู่นี่จะเป็นหลวงปู่โตค่ะพี่น้อง เวลาเราเข้ามาในบริเวณของวัดป่าหนองแคมเนี่ยค่ะเราก็อย่าลืม ที่ขาดบ่ได้เลยเราก็ต้องมาไหว้พระประธานก่อนนะคะพี่น้องก่อนเราสิไปชม ไปเยี่ยมชมจุดต่างๆค่ะ สาธุ อะหังวันทามิ อะระหะโต โลกนาถะธัมมราชายะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาธาตุสุปฏิทิตัง มหาโคตมะ พุทธรูปัง ไมหังทีครัตตัง หิตายะสุขายะ วัฒนัตถายะ นิพพานายะ สาธุ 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 สาธุไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง อ้าว หลวงตามาพอดีค่ะ เจ้าอาวาสเพิ่นมาพอดี เดี๋ยวเฮาเข้าไปถวายเพลพร้อมกันเนาะพี่น้อง ไปค่ะ เฮามาไหว้พระประธานแล้วนี่ เฮาสิอยากขึ้นไป ขึ้นเทิงภูไปกราบ ไปรอยพระพุทธบาท ไปกราบองค์ดำ ไปกราบฤาษี ไปกราบพระสังกัจจายน์กะอยู่เทิงภูค่ะ ก็สิเป็นทางย่างขึ้นไป เฮาจั่งกลับเวียนลงมาไหว้พระนาคปก เดี๋ยวคลิปหน้าติ๊กสิพาพี่พาน้องมาให้ขึ้นไปเที่ยวนะคะ ขึ้นไปเยี่ยมชมบนภูเขานะคะ หลังปู่โตนี่ ว่ามีอิหยังแหน่ แล้วก็ข้างล่างภูเขาเนี่ย มีหยังแหน่ มีพระนาคปก องค์มุจลินท์พร้อมนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเฮาเข้าไปถวายเพลปู่พร้อมกันนะคะ ถวายสังฆทานก่อนแม่นบ่คะ
ตั้งนะโมสามจบขึ้น สุภาพกล่าวคำถวาย รับไป รับไป ตั้งนะโมดังๆ นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มีแนวกินอยู่บ่ ก็อันแนวกินมาอยู่บ่ เอามาได้ละ อันใดละ เอามาถือจากจานแล้วตั้งข้าวทั้งหวานนั่น ข้าวน่ะ
เอาทั้งข้าวทั้งหวาน
ภัตตาหารจ้ะ กิน
เอาหมกโม่เข้าไปจ้ะ
ข้าว ของหวานของข้าว อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง วัตเมธานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ขยาวะหัง
ขยาวะหัง
นิพพา
นิพพา
นะปัจจโยโหตุ
นะปัจจโยโหตุ
โยวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะ นะปิตานะอุปปะ ตังปฏิตังโตเมวะตุโตโตตุตุตุปา จันโดปนะระโสยะธามะนิโชติยะโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค สัพเพโรวัชชันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุ สังสัพพังตวติสัพพัง เทวตา สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพะโสติปวันตุเต
สาธ
มา
ุ
เป็น แม่ธรณี
ตอนนี้เฮาก็ ท่าปู่ฉัน ข้าวแล้วกันนะคะก็สิพา
เออ
ลูกพาหลานนี่ไปนั่น ไปรดน้ำมนต์
ถ้าร้องว่าในแม่ธรณีมาก็คือหลวงปู่
คันได้องค์มัน2 เมตรแล้วเนาะค่ะ
แม่น2 เมตร
40พอดีกันกับอันนี้เลย
แม่นพระราช
ค่ะ
เขาร้องว่าเมตรไอ้เขาร้องว่า หมื่นหาร หน่อยจะน้อยนึง
ร้อย 50,000แม่นบ่ค่ะปู่ หาเต่าสายบุญซอยกันเด้อพี่น้อง
เขาร้องว่านั่นมาเนี่ยคือก็ได้อยู่ดอกราคา
ค่ะ สร้างพระแม่ธรณี มาประดิษฐานไว้ ณลานปู่ สัตตนาคราชองค์ ปู่โตโคตมะสัตตนาคราชองค์พญามุจลินท์อยู่หน้าลานวัดหนองแขมเนี่ยค่ะ องค์แม่ธรณีนี่สูง2 เมตรเด้อพี่น้อง
เพิ่นมีคุณต่อศาสนา เขาสมควรที่จะยกย่องบูชาเพิ่นเด้
เพิ่น ค่ะ
ถือว่า
เพิ่น
เพิ่นก็เป็น มหาเทพที่สุด
ค่ะ
แม่ธรณี
ค่ะ
สามารถที่ ดลบันดาลให้ น้ำคือแค่ เพิ่นบีบมวยผมก็เพิ่น มีน้ำไหลมั่น ช่วยเหลือตอนที่ว่า เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้บำเพ็ญอยู่ ถือว่ามีคุณต่อศาสนาอยู่ สำหรับแม่ธรณี ลองว่าผู้ใดได้เฮ็ดได้สร้างขึ้นมาได้สร้างขึ้นมาเนี่ย ถือว่าที่ชนะมารคือกัน
ตอน พระพุทธเจ้านั่งขัดสมาธิเป็นปางชนะมารแม่นบ่ค่ะ
ตอนที่ว่ากำลังบำเพ็ญเลยล่ะ
ค่ะ
มารเขาแตก เรานั่น ในช่วงนั้น ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเด้ ตอนนั้นยังไม่ทันได้บรรลุธรรม เพราะฉะนั้นก็คือจะเข้ากันกับพระ นาคปกพอดี
ค่ะ
กับปูมุจลินพอดีเลย
เว้าภาษาง่ายๆเฮาก็คือเป็นทีมเนาะ
แม่จะ
รักษาพระพุทธศาสนา
สอดคล้องกันกับตำนานพอดีเลย
ค่ะ
กับพุทธประวัติพอดีเลย จะเข้ากันกับพุทธประวัติ เพราะฉะนั้นการที่ว่าสร้างนาคคือกันคุณคนก็จะไปสร้างเฮ็ดหยังน่ะสัตว์เดรัจฉานเป็นหยังคือว่าสร้างอันนั้นอันนี้ว่าเข้าใจคุณผู้บ่เข้าใจคือเฮา ตอบบุญแทนคุณ
ค่ะ
เพิ่นน่ะบูชาเพิ่นมันบ่ได้ผิดนะคำว่าแม่ธรณีนี่
ค่ะ
หรือว่าไอ้ปู่มุจลินนี่ ถ้าลองมาคิดว่าจะสร้างเพิ่นบ่ดีแล้วเป็นหยังเขาถึงเอาเพิ่นใส่ไว้ในพระไตรปิฎก เป็นหยังคือต้องว่าเอาบรรจุเข้าไปในพระไตรปิฎกในคำสอนในพุทธประวัติ
ค่ะ ค่ะ
นะเรื่องนี้ คำว่าพระนาคปก มี
เป็นอย่างที่มีปางนี้ขึ้นมาแม่นบ่ค่ะ
เนี่ยมันมีความสำคัญอยู่
ค่ะก็แสดงว่าต้องมีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนา
เรื่อง โดยเฉพาะแม่ธรณีนี่
ค่ะ
ผู้ลางคนก็บ่เข้าใจก็คิดว่าจะเอาไปตั้งไว้สวยงามซื่อๆแต่ความเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยมีความสำคัญต่อศาสนาอย่าง
อย่างมาก
มากเลย เป็นปราบมารเป็นซอย ไอ้เจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้า
ค่ะ พี่น้องก็สามารถไปค้นหาในประวัติได้นะคะมันมีอยู่เด้พระแม่ธรณีนี่ก็คือปราบมารให้ตอน
แค่เพิ่น
เจ้าชายสิทธัตถะนี่เพิ่นกำลังบำเพ็ญเนาะปู่เนาะ
บำเพ็ญตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
แค่เพิ่นบิดมวยผมมันนี่ ให้เป็นน้ำนะ เป็นดลบันดาลให้มีน้ำมันไหลมาเนี่ยไหลจมน้ำตายประมาณ
ค่ะ
มันอยู่ในตำนานอยู่แล้วถ้าเฮาเฮ็ดเฮาสร้างได้ถือว่าเป็นพุทธบูชาอย่างหนึ่ง นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ว่ากราบได้ไหวได้คือกัน เราต้องทำแม่ธรณี เพิ่นมีบุญมีคุณต่อศาสนา ที่เฮาเป็นคนที่ว่าเฮาชาวพุทธรุ่นหลังเนี่ยเป็นคนที่จะสำนึกจาก
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
คิดเห็นบุญเห็นคุณเพิ่น เฮาก็ได้เฮ็ดได้สร้างเพิ่นว่าเอาเฮ็ดอีหยังได้บ่เฮ็ดอีหยังดีกว่านี้บ่ได้
ค่ะ
เฮาก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีสุดยอดสำหรับ
ตอบบุญแทนคุณพระพุทธศาสนา
แม่ ฝากเป็นพุทธบูชาให้เพิ่นก็ ถวายเพิ่น เกิดพลังเกิดอำนาจเกิดบารมีผู้ได้เฮ็ดได้สร้าง สิ่งเหล่านี้ พอในช่วงตอนนั้นขึ้นมาเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะก็ใส่
สาธุ
ตบะนะบารมีนะบำเพ็ญตบะ
ค่ะ
โดยอาศัยบารมีตะวัน บารมีสิทธัตถะ
ค่ะ
มาเป็นบรรทัดฐานพื้นฐาน แล้วก็ได้บำเพ็ญตบะ ไปภาวนาจนกระทั่งบรรลุนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เขาก็เฮ็ดคือกันนะเขาก็เฮ็ดคือเพิ่นนี่แหละ เฮ็ดเป็นตบะเขาไว้เป็นบารมีของเขาเขาไว้
ก็ ถือว่าส่วนหนึ่งเป็น บารมีสร้างบารมีเฮาเก็บไว้
แม่ตั้งศาสตร์นี้ตั้งศาสตร์แบบเดียวกันกับพระพุทธเจ้า
นะคะปู่ ค่ะ ค่ะ แต่ว่าบุญบาปนี่ไวๆเด้พี่น้องซุมื้อนี่ เฮ็ดแล้วก็เห็นเลย
แม่น
ค่ะ ค่ะ ปู่นิมนต์ปู่ไปเทิงกุฏิค่ะ พระเจ้าเพิ่นขึ้นไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพอดีมีวาระเข้ามาใหม่ คือตรงลานของปู่พระเจ้าใหญ่โคตมะสัตตนาคราช องค์พญามุจลินท์เฮาเนี่ยค่ะ ยังขาดไอ้นี่อยู่พี่น้อง ไอ้พระแม่ธรณีค่ะ เมื่อกี้คุยเบื้องต้นกับปู่แล้วนี่ ถ้าได้สูงประมาณ2 เมตรนี่ ก็จะดีมากๆเลยครับ มีท่านใดสนใจสิเป็นเจ้าภาพ ก็ติดต่อติ๊กคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อพี่น้อง หรืออินบ็อกซ์เข้ามาสอบถามเบื้องต้นติ๊กก็ได้ค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะประสานงานกับหลวงปู่ให้ค่ะ หรือพี่น้องอยากเข้ามาเยี่ยมชมสถานที่ว่าพระแม่ธรณีที่เฮาสิไปบูชามานี่ สิประดิษฐาน สิอัญเชิญมาประดิษฐานไว้บริเวณใด ก็เดี๋ยวก็เข้ามาก็ได้ค่ะ แต่เบื้องต้นเดี๋ยวไอ้ติ๊กเฒ่าพาไอ้ลูกพาหลานนี่ไปถวายสังฆทานปู่แล้ว เดี๋ยวติ๊กสิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งลานปู่มุจลินท์
หามางำแต่มันคือเพิ่งกล่าวเพิ่งกำลังใจ
จับแขนกัน
ก็บ่อยขึ้นเป็นตัวทางว่าสิเขาเสียไป มันก็เป็น ใจกูเสือไว้ ก็นะก็จะดู อะไรอะ ก็ว่าอย่างว่าคนไทยเฮา เออ เนี่ยประเพณีไทยเฮา
สาธุ อยู่รอดปลอดภัย นี่ค่ะจะเป็นบริวาร เอ้ย บริเวณไอ้ลานปู่นะคะ มีบึงน้ำ เฮาก็จะเอาไอ้พระแม่ธรณีอัญเชิญเพิ่นมาประดิษฐานไว้นี่ล่ะพี่น้อง มานั่งเอา จุดเทียนแล้วจั่งจุดธูป
ธูปจักดอก
ธูปแล้วแต่กำ สิเจ้าสิเจ็ดสิเก้าสิกำก็แล้วแต่ ที่นี่บ่ฟิก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายะวาจาจิตตังอหังวันทา มหาโคตมะสัตตนาคราชพญามุจลินท์ จะมหาราชานาคาธิบดีพญามุจลินโทวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตาตัญจะสัพพะโลกัสสมิง เทวมนุสสานัง จะมหาโภคัง จะมหาลาภัง จะมหา เมตตา จะมหาบารมี ณได้เงิน ณได้ทอง ณโชคดี ณ ได้ทรัพย์ ณเปิดขุมทรัพย์ อหังวันทา มหาโคตมะพญามุจลินท์ ปิยนาโค ปิโยนาคา ขันธปริตตัง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นาสังสิโม อภิปูชยามิ สิวิไลชัยโย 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 สาธุ สาธุ ค่ะพี่น้อง ตรงบริเวณลานปู่ ปู่โตโคตมาสัตตานาคราชองค์พญามุจลินท์ของเฮานี่นะคะ ก็ยังไง มีโครงการ มีวาระที่จะ จัดสร้างพระแม่ธรณี สูง 2 เมตรขึ้นไปนะคะ ตั้งงบประมาณไว้ที่ประมาณ 50,000 กว่าบาทเด้อพี่น้อง ท่านใด มีความศรัทธา อยากมาขอเป็นเจ้าภาพนะคะ คือตอนนี้เฮาเปิดบุญนี้ บ่ทันได้มีงบตั้งต้นเด้พี่น้อง ก็คือเปิดผ่าน นี่ละ รายการที่ติ๊กสิเฮ็ด ออกไปให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้ล่ะค่ะ ส่วนท่านใด ที่มีใจใสศรัทธา อยากจะมาร่วมบูชา อยากจะมาร่วมสร้าง หรือเป็นประธานในการจัดสร้างพระแม่ธรณี เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ขับไล่หมู่มาร อุปสรรคภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ ตอนสมัยไอ้พระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะเพิ่น บำเพ็ญเพียรนะคะ ก็จะมีตอนหนึ่งของไอ้ ตำนาน คันติ๊ก เว้าผิดก็กราบขออภัย พี่น้องไว้ ณ ที่นี้นะคะ ก็จะมีอยู่ว่า พระแม่ธรณีนี่ซอยขจัดมารที่สิเข้ามารบกวน เจ้าชายสิทธัตถะในการบำเพ็ญ เพียรเพื่อที่ จะบรรลุ เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันที่ให้พวกเฮาได้กราบไหว้นี่นะคะ พญานาคเพิ่นกะมาคู่กับการปกป้องพระพุทธศาสนาเนาะพี่น้อง ส่วนพระแม่ธรณีกะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยซอยพระพุทธศาสนาขจัดสิ่งชั่วร้าย ปราบอุปสรรค ปราบมารทั้งหลายนะคะ โดยการที่บีบมวยผมให้น้ำออกมาแล้วก็ซัดเตพญามาร หมู่มารทั้งหลาย ให้มลายหายสิ้นไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เรื่องที่ดี เรื่องราวที่ดีๆ ต่อพระพุทธศาสนาเฮา พวกเฮาเป็นชาวพุทธเนาะค่ะ ก็อยากให้จั่งซี้ ท่านใดมีใจใสศรัทธาเลื่อมใสในสถานที่แห่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นวัดบ้านนอกของเฮานี่แหละค่ะ วัดป่าหนองแคม ตำบลโนนสะอาด อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ พี่น้องถ้าอยากไปมาสร้างพระแม่ธรณีสูง 2 เมตรขึ้นไป ตามความประสงค์ของพี่น้อง หรือสามารถที่จะติดต่อเข้ามาคุยกับเจ้าอาวาสได้นะคะ ปู่เพิ่นอยากไปให้มีพระแม่ธรณีไว้หม่องนี้ค่ะ เพื่อที่จะผู้สร้างกะสิมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง อุปสรรคมลายหายสิ้นไป หมู่มารไม่ได้มาก้ำกายเนาะพี่น้อง ก็ถือว่านี่เป็นความเชื่อของเฮาอีกทางหนึ่ง หรือคันอยากสร้างด้วยใจใสศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ใต้คอมเมนต์ของติ๊ก หรือส่งข้อความทักติ๊กมาก็ได้ค่ะ หรือพี่น้องอยากจะมาพบปู่ พบไปพระอาจารย์พลเจ้าอาวาสของวัดป่าหนองแคมนี่ อยากมาสนทนาธรรมกับท่าน อยากมาเบิ่งว่าสถานที่ของนี่วัดป่าหนองแคมเฮานี่ มีอิหยังแหน่ ก็ให้เรียนเชิญนะคะพี่น้อง ติดต่อติ๊กเข้ามา เดี๋ยวติ๊กจะประสานงานให้กับปู่ ให้ได้คุยกันนะคะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ติ๊กกะขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่อยู่นำกันจนจบคลิปค่ะ ติ๊กขออำนวยอวยพรให้พี่ให้น้อง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวยทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะพี่น้อง จิตที่คิดดีย่อมชนะมารทุกมาร สาธุ ติ๊กขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โชคดีเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ สาธุเด้อ